ไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือผิดนะบอกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูอันนี้ก็เหมือนกันความเชื่อคนเราก็ห้ามกันไม่ได้เขาเชื่อไปแล้วอะเนาะอย่างที่นาเพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วมีคนมาทักเป็นร่างทรงเนาะบอกว่าที่นี่มีพ่อปู่แม่ย่าก็คือผีนั่นแหละสัมภเวสีไปสถิตอยู่ทำยังไงดีอ่ะก็เลยต้องไปขุดตามคำร่างทรงร่างทรงบอกว่าด้านใต้พื้นเนี่ยจะมีกระดูกพอขุดไปเจอกระดูกจริงๆอะ
อืม
เขาก็เลยยิ่งเชื่อกันไปอ่ะลองไปดูภาพค่ะ นี่เลยนาแปลงนี้เลย ซื้อมา เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ นี่พาไปดูพื้นที่นะคะคุณณัฐการคำชมพูเจ้าของที่ค่ะเธออายุห้าสิบสอง
แม่วิเดี๋ยวผม
อ่ามีอยู่สิบสองไร่สองงานเนาะอยู่แวงน้อยขอนแก่นจุดธูปก่อน เก้าดอกค่ะขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
เออ
เพราะว่าตอนนี้เห็นไหมเห็น
ให้โชค
อ๋อ
เห็นกระดูกไหม
<laughs> ครับผม
มาเป็นร่างแบบนี้เลยเนาะ
เออ
อืมเขามองว่าเป็นกระดูกโบราณด้วยนะคะ
อ๋อ
เออแล้วนี่เศษเครื่องปั้นดินเผาค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นชุมชนแต่โบราณเนี่ยแหละ ทีนี้บริเวณนี้เรียกว่าโนนสาวเอชื่อชื่อเนินตรงนี้นะโนนสาวเอซื้อมา เจ็ดแปด ปีแล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่มีเหตุการณ์อะไร แต่รู้สึกว่าเป็นที่ที่เธอต้องดูแลเป็นพิเศษ
อันนี้คือสองล่างบ่แม่ หรือว่า
เพราะเธอเชื่อว่าที่เนี่ยเจ้าที่แรง อาทิตย์ที่แล้วก็รู้สึกแปลกๆก็เลยไปหาร่างทรงพระแม่อุมาท้าวเวสสุวรรณที่ตัวเธอเองไปหาบ่อยๆนะคะแล้วก็ถ่ายภาพโฉนดที่นาแปลงนี้ให้ร่างทรงดูร่างทรงบอกว่ามีโครงกระดูกมนุษย์อยู่ใต้ดินเป็นแม่ย่าผมหอมกับพ่อปู่คำแสนค่ะ เออคอยดูแลปกปักรักษาพื้นที่อยู่เธอเองตอนแรกไม่คิดอะไรนะเอ็ไม่คิดอะไรเนี่ยคิดแล้วล่ะ
อันแม่วิเดี๋ยวผม
<laughs> แล้วก็ตั้งใจจะเคลียร์พื้นที่พ่อปู่ก็นิมนต์พระทำบุญอุทิศกุศลให้แม่ย่าผมหอมพ่อปู่คำแสนตามที่ร่างทรงบอกนี่ขนาดไม่คิดอะไรนะคะ
ห้อยเผานี่อาจสิมา
อืม
เออแต่ระหว่างทำพิธีมีอีกาบินมาก้าก้าก้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะเกาะที่รถแบ็คโฮบินวนไปวนมาส่งเสียงร้องก้าก้าก้า
นำนำ
เหรอ
จุดนี้มีมีอีกบ่แม่
อืม ตลอดเวลา
ว่าทำไมเสียงมันน่ากลัวทำไมปามี่ทำเสียงกาแล้วน่ารักอ่ะ
ไหนทำยังไง
กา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 เนี่ย
นั่นปามี่
เต้นตามตลอดเลย
ใช่ไหมเออ
แล้วแชร์ตามเสียงกาหน่อยสิ
ก้าก้าก้า <laughs> อ่อนโยนขึ้นไหมพี่
อ่อนโยนขึ้นอ่อนโยนขึ้น
<laughs> เมื่อกี้ดุดันไปนิดนึงอ่ะสุดท้ายแล้วก็หยุดปรับที่นาเลยทีนี้เธอก็เริ่มเชื่อแหละเฮ้ยร่างทรงพูดอะไรเป็นแบบนั้นตลอดเลยก็เลยเริ่มเชื่อเชื่อหนักขึ้นเรื่อยๆทีนี้เธอบอกว่าหลังจากเจอกระดูกเนี่ยก็มีชาวบ้านบางคนมาบุกรุกที่เธอ
ทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิเหมือนจะไปแบบขอโชคขอลาภเสี่ยงดวงไงเอาแป้งไปโรยตรงโครงกระดูกอะไรแบบนี้เธอมองว่าไม่เหมาะสมเอาจริงๆไม่อยากให้เข้ามาทำแบบนั้นเออแต่ทำเป็นเล่นไปมีคนบอกว่าเสี่ยงดวงและถูกหวยได้เงินเป็นล้านเหมือนกันนะ
น่ะ
เออก็เลยเอาป้ายมาติดไว้ บอกว่าไม่ให้ใครถ่ายภาพนี่นักข่าวเราไปถ่ายนี่ขออนุญาตแล้วนะ
เออเหรอ
ห้ามบุกรุกเพราะนี่เป็นที่ของเธอ
เอาก็ตั้งกล่องไว้เลยค่าเข้าที่
ก็ได้นะ
บริจาค
เออ
เออ
แล้วแต่จะเขียนอะ
เออเออ
เออค่าทำนุบำรุงโครงกระดูกแล้วแล้วแต่แล้วแต่
เออสร้างรายได้เลยนะ
สร้างรายได้แต่สิ่งหนึ่งที่เธอยังไม่ทำตอนนี้เพราะเธอใจเธออยากให้กรมศิลป์มาตรวจสอบกระดูกก่อน
เอออันนี้เข้าท่า
ดีไหม
เออ
เออถึงแม้จะมีความเชื่อร่างทรงแต่เธอก็ไม่ทิ้งเรื่องปัจจุบันไง
ใช่
ก็ให้กรมศิลป์มาตรวจสอบนิดนึง
เออให้กรมศิลป์มา
เอ
บางทีก็เอาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ให้ความรู้กับคนรุ่นต่อๆไปได้เหมือนกันแต่อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะเป็นที่เราอะ
อ เออ เออ ใช่ จริงเพราะที่เธอซื้อมานะไม่ใช่ที่สาธารณะนะอะลองฟังไอเดียเธอหน่อยค่ะ
เฮาเป็นคนเอาขึ้นมาได้เนาะว่าสมองแล้ว อันนี้ก็เสียใจมากๆมากๆเลย แล้วก็พา พาพระ มาในยามวิกาล
อืม
เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยพาพระมานั่งเอาเลขเอาเบอร์เนี่ย มันสมควรบ่เพราะเจ้าของถือกระโพดซะกระโพดรูปเพิ่นพร้อม เออได้น้ำเพิ่นจังสันจังสี่ได้ผู้ละล้านผู้ละแสนผู้ละล้านผู้ละนี่ เฮาเสียใจอยู่เด้ค่ะ เสียใจอยู่เพราะว่าเพิ่นบุกลุกลวงล้ำมาทีของเฮาทั้งๆที่เฮาประกาศแล้วว่าเฮาบ่ให้เฮ็ดอีหยัง
ครับ
บ่แม่นว่าห้ามที่ห้ามนี่คือห้ามรอให้กรมศิลป์เพิ่นมาตรวจก่อน
เดี๋ยวค่อยรู้เรื่องเอากรมศิลป์เข้ามาว่ากันก่อนสมมุติว่าไม่ได้โบราณขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องไปเก็บเป็นเรื่องเป็นราว
เออ
พ่อพ่อแม่แม่อยากจะมาจุดธูปอะไรแล้วแต่เชิญได้เลยตอนนั้นเออแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเธอว่าอย่างนั้น
เออ เออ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 
เห็นไหมความเชื่อของเธอเธอก็มีเหตุมีผลอยู่
ใช่
ถ้าเป็นที่ของเราแล้วแหละมีแบบนี้มีอีกามาวินวนนี่เราจะยังไงดีพี่
ฮะ ตั้งศาลเลย
เชื่อไหม ตั้งศาลเลยพี่อุ๋ยตั้งศาลเลยเออถ้าถ้าอีกาบินที่แชร์นี่จะไม่ร้องกากากานะ
เออ ร้องยังไงจ๊ะ
กากีนังนะนะกากีนังนะกากากีนังนะ
แหม ดึงเข้าบ้านอย่างเดียวเลยนะ พวกเรานะกากีนั่งนะอืม
อืม อืมกากีนังแววคนกันเอง
คนกันเองใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองลองต่อสิอยากฟังต่อเนี่ย
<laughs> ได้แค่นั้นไง
เออพี่โจอี้ตื่นแล้วเดี๋ยวฟังอยู่เพลงใหม่เพราะนะพี่โอเคมากเลยอืม
โอ้จริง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  อืม
เอา เอาไปดูขบวนการค้ายาเสพติดหน่อยเจอ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง